มันไปทางที่สอง
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ผมนั่นเอง
เจอ
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Among Us เกมต่อแห่งชาติ เล่นกันเลย อืม อืม
เราไป ไม่
ลบโอ ลบยา
รีบ
อืม ด่านนี้แล้วกัน โดยเม หอยเหรอ โอเคต่อไปเข้าเกมกันได้ นี่นะ เอาสีแดงไป หนึ่งครับ กูต้องเอาสีแดงให้ได้ จะเป็นเรื่องว่าการชี้กูเนี่ย คนที่กลัวสีไหนก็ได้ โอเคสีนี้พองับได้ ให้กูเปลี่ยนหมวกก่อนได้ไหมวะ เนี่ยออกเกมทำไมวะ ได้เป็นครูเมะกูอยากเป็นอีโปเตอร์ กูต้องเตียงการเดินไปอีก อย่าให้กูตายอย่าให้กูตายอย่าให้กูตายกูไม่อยากตาย เฮ้ย ถ่ายภารกิจไม่ขึ้นไงวะ สีแดงเดินไปทางนึงใช่ไหม เฮ้ย โอ้กดปุ่มงั้นภารกิจมันจะขึ้น โอเคได้เวลาถาม เงี้ยในมือถือนะฮะ ที่ไหน ที่เบเบน่ะ เอ้าเอ๊ะทุกคนโหวตยังไงวะ เอ็ม <coughs> กูไม่โหวต กูโหวตข้ามก่อนก็กัน ปุ๊บปุ้ยปุ๊บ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 ปุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำอ๋อห้าคนห้าคนกูนึกว่าหกคน
ไม่รู้นะไม่รู้
No one where angel วงเล็บขอคลิป
ไม่เอา
เหลือหนึ่ง impostor
ไม่เอาไม่เอา
จวยขอทำภารกิจ reactor ก่อน
โป๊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  อ่าใช่ใช่ แก ไม่เห็นว่าแกวิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งจะเขียวไปเลย
เออรอบสุดท้าย กำลังทำภารกิจเสร็จอยู่ไง กูไม่มีทางโหวตตัวเอง ได้เวลา ถาม เอาสีน้ำตาลมึงสีไม่บอก บอกดิ
เอาไป
skip ไม่ได้ว่ะกูบอกสีขาวอะ โอ้เดียสีเหลือง ANY คือใครวะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเว้ย
ตัวรอตัวรอเป็นเกณฑ์ตัวรอที่
<coughs>
เอา งอนแล้วงอนแล้ว
โอด เออ เสมอกันอีก จู เดี๋ยววันแวร์เอ็นเจเสมอ จะ
ดูจากตรงแล้วเดี๋ยวก็ตาย
ก็จะทำภารกิจเสร็จอยู่แล้วแต่ ไม่เสร็จแต่ไม่เจอเขาเงินน่องไปอีก เฮ้ย กดปุ่มทำไมวะ
คนอุตส่าห์ยืนเฉยๆโอ้
What?
เฉยๆเฉยๆเฉ
H E
ยๆเฉยๆไม่อยู่กันแล้วแยกไปหลายกลุ่มค่ะ
โอที
ยาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
B A K A G H A อิทโอเคกูเชื่อมือสีน้ำตาล
มันอยู่เบนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็อันนี้ให้ยิง
5-6 นาทีเงี้ย
เอ้า กำลังจะปาระเบิดเลย ไปหนุกไปหนุกอ่ะอ่ะ เออโดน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 
โหวต โหวต เยี่ยมมากเลยเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
สีขาวเตียงกาออกไปค่ะ เราถูกด้วย เย้กูชนะ ออกเกมเฉย
ไม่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 มีคนจะเอาระเบิดไปไหน
หนึ่งสองจึ้ง คิวคูลา15 วิ
เออ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเออดีเออดี หัวกับด้าน
อ่าได้ได้ไม่โดนไม่โดน
เนี่ยตัวกูที่แท้จริง
ได้ได้ได้
นั่นมาเฟรดดี้เฮ้ยเฟรดดี้
นี่
นายเห็นเด็กคนนั้นหรือเปล่า มีเด็กคนนั้นเคยเทียมเดินเข้ามา ฉันคิดว่าอยากจะกวางเงินนักจอกเนี่ยเขาก็มันอยู่ในการแสดงนะเฮ้ยเดี๋ยวงั้นนายจะไปไหนนะเฮ้ยเจ้าหนูฉันมีเงินจะคุยด้วยหน่อย
อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามาเนี่ยสิ
เอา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 งงโดนทางไหนงง
ช่วยด้วยมีเด็กหญิงโจรครับเฟรดดี้ข้างรักนายเฟรดดี้ในamong us ขอให้กูได้เป็นขอให้กูได้เป็น กูบอกว่าขอให้กูได้เป็นไง ไม่ได้บอกว่าให้กูเป็นกูแม่ กูต้องวิ่งแบบนี้ใครไปทำภารกิจอีกมัน ไม่มีใครเป็นน่องไก่ใช่ไหมกูก็ไม่เป็นน่องไก่ กูคิดว่า
ลุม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 
เพื่อนช่วยกูหน่อย
พัฒนาฟัน พัฒนาฟัน ตาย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 
ก็ไม่มีใครตายนี่
อัดตัว
ห้องนี้ไม่มีคนออก เฮ้ยโหวตทำไมวะโหวตอะไร กูโหวตผู้แจ้งข่าว กูโหวตคนนี้พอละหรือมาเจสซี่อ่ะ มาเจสซี่เด็กกางเงินเจอน้ำมันเด็กกางเงินเจอทุย แล้วกูเงินมุกทำไมเนี่ย แต่กูงะมึงอะใจดีกูไม่มีทางโหวตมึงแม้ว่ามึงจะเคยฆ่ากูนะ ในเกมใครนะไอ้เฟรดดี้โอเคเฟรดดี้ไม่ได้โอเค ใครดีข้าไม่มีทางโหวตเจ้าเพราะว่าเจ้าจะเป็นเกมที่ข้าชอบให้กูถ่ายวิดีโอแค่15 นาทีพออันนี้เพิ่ง9 นาที
มาแล้ว
ไอ้ขาวโหวตอีกอะ
งูหัวงูหัว
ไม่ใช่สีดำ
งูหัวงูหัว
ใครดีบอกว่า สีดำหน้าสงสัยเออใช่หน้าสงสัยจริงกูโหวตมันไงเนี่ย
ผมว่า
เออสีส้มออกเกมอีก เออออกเกมอะไรกันนักหนาเออใครดีแบบนั้นเนี่ย เออใครดีกูชอบมึงอะ เออดีนะที่เขาไม่ได้ปิดการโหวต <coughs> เออเอาไปดิไอ้สีดำโง่ เอาเหี้ย
เอออ้าว สองสองสอง
เนี่ย เฮ้ย กดปุ่มทำไมวะ What โหวต แปลว่า
มืด
สีขาว
น่ากลัวไม่ได้เลย
ไอ้นี่กูหมดตามมึงเฉย ไม่มีใครออกคำเหมือนกันอีกอ้อยเหี้ยเครื่องกูงอด อย่ากดปุ่มอย่ากดปุ่มให้กูไปทำภารกิจบ้าง โอ้ยเจ้าบังคับง่ายเหลือเกิน อ่ะ หวังว่ากูจะไม่เป็นน้องไก่ใช่ไหม โอเค เออกูออกมาได้ไง ว่ากูชอบอัปเดตว่ะ2 1 2 7 7
สแกนให้เราเฉย
3 1 2 7 7
พื้นที่
ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว 3 1 3 7 7เอ๊ะมันคือ8ใช่ไหม8 1 2 7 7เออกูเดาถูกเฉย ไม่มีใครอยู่ในท่อใช่ไหม
อาหารพอมา
เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วย อ๋อ เพื่อนนี่เอง มันยังไม่ขังคนแบบปกติเขาไม่เชื่อใจนาย เดินเข้ามา นี่มันเป็นอะไรนักหนาวะเนี่ย ไม่มีใครเป็นน้องไก่ใช่ไหม เอาเชียร์กู สีชมพูกูขอแยกตั้งตัวหน่อยหวังว่ามึงจะไม่ฆ่ากูใช่ไหม ภารกิจอันสุดท้ายของกู ต้องรีบทำต้องรีบทำ โอเคท้าคอมพิวใครไม่ทำภารกิจบ้า สีชมพูกูยืนอยู่ตรงนี้สีชมพู มันจะไม่ตามกูใช่ไหม ให้ตัดข้อมูลวะ 4595โอเคได้แล้ว สัญญาณกลับมาแล้ว เอ๊ะสวัสดีเชิญงานนะ โอเค3คน แล้ว6คนใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
อร่อย
ที่ห้องโถงกลางมันอาจจะมีน่องไก่ โอเคไม่มีน่องไก่ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวสีขาวหาข้อเช็คตัวอยู่ดิ ไม่ทันไอ้ฆาตกรมึงนั่นไงมึงนั่นไงไอ้ฆาตกร เฮ้ยว่าใครดีทำไมเนี่ยใครดีมาเป็นเพื่อนกับกู เอ๊ะ อูแมว กูว่าไง ไอเชียร์15 นาทีแล้วนี่ โอเคขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ Goodbye.